สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ อ่าตอนนี้ ผมอยู่ที่เวียดนามนะฮะ ก็ด้านหลังนู้นจะเป็นโบสถ์นะครับ เป็นโบสถ์อ่า ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะครับ อยู่ตรงในเมืองฮานอยเลยนะฮะมาสักครู่นะครับ ก็ มาเดินเล่นกับ พี่มันพินพี่จิ๊บนะฮะแล้วก็คุณชันชัยนะฮะ ส่วนคุณป๊อบเซียไปดูกับโชว์กระบอกน้ำนะฮะก็เดินกันสามคนตอนนี้นะครับ มิสเตอร์ฮอสเซียก็แยกตัวไปทางเหนือนะครับ แล้วก็ คุณอูนะฮะก็แยกตัวไปตามคุณฮอสเซียนะฮะ ห่างกันประมาณสัก เกือบเกือบสองร้อยกิโลนะครับก็แยกกันเมื่อเช้านี้เองนะฮะ ตอนนี้SunitJoก็ ตกค่ำๆก็พามาเดินชมบรรยากาศโดยรอบนะบรรยากาศของเมืองฮานอยว่า มีสีสันเป็นอย่างไรนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้วันที่สามสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าจะเป็นอยู่วันหยุดยาวคล้ายๆกับประเทศไทยเลยนะครับ ก็คือคล้ายๆวันแรงงานอย่างเงี้ยนะครับ แต่ที่นี่เป็นวันรวมชาติของเขานะฮะแต่สังเกตได้จากธงสีแดงนะครับ ตั้งแต่มานะฮะ <coughs> ถ้าคุณผู้ชม ชมชม YouTube ของSunitJoนะฮะจะเห็นว่าที่เวียดนามนะครับ ตั้งแต่เหนือนะครับ ยันใต้เลยจะมีธงชาติ เวียดนามเป็นรูปดาวสีเหลืองนะฮะแล้วก็ป้ายธงเป็นสีแดงนะฮะ พื้นสีแดงนะครับ เยอะแยะหมดเลยนะครับ จะสังเกตว่าจะมีตำรวจตำรวจนะฮะเดินไปมานะครับ ไม่แน่ใจว่า เดินสำรวจอะไรเขาหรือเปล่านะฮะก็เนี่ยเขาเดินกันนะครับ ตำรวจเขาจะใส่เสื้อสีเขียว
เขาเดินเขาเดินข้างใน
อ่าโอเค พวกตำรวจเขาจะใส่เสื้อพวกสีเขียวนะหมวกหมวกสีขี้ม้านะฮะ นะครับ ผู้คนก็ เดี๋ยวนี้การแต่งกายของคนเวียดนามโดยเฉพาะพวกผู้หญิงเนี่ยเขาจะแต่งตัวแบบไม่อายนะคือเขา จะมีการนุ่งสั้นนุ่งอะไรนะฮะไม่เหมือนสมัยก่อนจะต้องนุ่งแบบ เรียบร้อยเหมือนในชุดในที่คุณผู้ชมเห็นใน อ่า เขาเรียกว่าการแต่งกายของประประจำชาตินะฮะคือจริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับเรื่องจริงแล้วคือไม่ใช่ได้ใส่ใส่งอบแล้วก็มาเป็นใส่ชุดประจำชาติแบบนั้นนะฮะเหมือนเหมือนชุดไทยสมัยโบราณนะฮะเดี๋ยวนี้ก็คงจะเปลี่ยนไปแล้วตามยุคการของสมัยนะครับ นี่ฮะ ก็ตรงนี้จะเป็นธนาคารฮ่องกงนะ เอช เอส บี ซี นะ ธนาคารระดับโลก ที่เมืองฮานอยนี้อ่าเรื่องของ เงินนะฮะ เอ ที เอ็ม นี้กดได้เยอะแยะไปหมดนะฮะขอให้ท่านมีเงินในตู้แล้วกันนะครับ ก็เยอะแยะหมดเลยนะครับก็ตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยด้านหลัง ด้านนู้นก็มีนะ พอตกอ่า ประมาณสักหกโมงเดี๋ยวฮะดูนาฬิกาก่อนนะครับว่าเท่าไหร่ โอ้เนี่ยน่ากินนะครับโอ้
Phương nó mở cái số trong xe ở ngay.
ตามตามสตรีทฟู้ดนะฮะ ตรงซอกตอกซอยต่างๆ ก็จะมีพวก อาหาร พวก เฝอหรือว่าพวกเอ่อ เขาเรียกอะไรขนมปังคล้ายๆแซนด์วิชนะฮะมีขายอยู่ทั่วไปนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการประหยัดเงินนะครับ อันหนึ่งก็หลายตังค์นะครับ ที่นี่มีหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร้านอาหาร เอ่อเรื่องของ อาหารสตรีทฟู้ดราคาประหยัดนะครับ ก็เลือกกันได้เลยนะครับ ที่นี่การแข่งขันราคาสูงนะครับทำให้ราคาต่างๆ ไม่กล้าโกงราคากับนักท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่า แต่ละร้านจะโชว์ราคาเรียบร้อยเลยนะฮะ ถ้าร้านไหนขายแพงก็คงจะไม่มีใครไปใช้บริการนะครับ และนี่คือเหตุผลที่ทำให้นักท่องเที่ยวนะครับ ได้มาเที่ยวที่อ่า ยังมีเยอะแยะหมดเลยครับ เป็นเหตุผลที่ทำให้นักท่องเที่ยวเลือกที่จะมาเที่ยวฮานอยนะครับ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากชาวไทยนะครับ เพราะว่า ค่าใช้จ่ายถูกนะฮะ อย่างเช่นอ่าตั๋วเครื่องบินเดี๋ยวนี้ก็ถูกนะครับ แอร์เอเชียมีบินนะครับ เวียดเจ็ตมีบินนะฮะ แล้วก็มีสายการบินอื่นๆอีกเวียดนามแอร์ไลน์นะครับ ก็บินมาที่นี่นะครับ ทุกวันนะครับ ทุกวันเลย แล้วก็เกิดการแข่งขันเรื่องราคาของอ่าตั๋วเครื่องบินนะฮะ ก็เลือกกันมาได้เลยนะครับ ที่จะมาเที่ยวเมืองฮานอยแห่งนี้นะครับ แล้วก็จะสามารถ ต่อยอดไปเมืองอื่นๆได้เช่นกันนะครับสำหรับคนที่จะต้องการไปเที่ยวที่เมืองอื่นๆของฮานอยนะฮะเอ้ยของเวียดนามนะครับ อย่างเช่นฮาลองเบย์เวดานังฮอยอันนะครับ ก็ มาได้เลยนะครับ ที่นี่มีรถต่อเรียบร้อย มีทั้งเครื่องบิน มีทั้งรถบัสนะฮะ มีทั้ง รถไฟไปได้หมดเลยนะครับสำหรับเมืองต่างๆ ที่จะไปเมือง ต่างๆของ ประเทศเวียดนามนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับบรรยากาศยามเย็นนะของ ฮานอยครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ Please subscribe me SunitJo Travel uh, in YouTube. Thanks for watching. Bye bye.